สำหรับ creeper นี่มีแค่สองอย่างเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดไม่ปล่อยให้มันระเบิดนะฮะคุณผู้ชมเราอาจจะต้องเจอกับ creeper เยอะ <laughs> Oh my god โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว เช่นเคยกันนั่นเองแต่ว่าวันนี้นะฮะมีความพิเศษนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นข้อความด้านล่างตรงกลางไหมฮะมันเขียนว่า anti mob multi faster กันนั่นเองนั่นคือถ้าเกิดเรามองไปที่ม็อบม็อบจะมีการกลายร่างนั่นเองอ๋อ มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยคุณผู้ชมเพียงแค่เราเนี่ยมองไปที่ม็อบในรูปแบบนี้นะฮะสวัสดี <laughs> โอ้ my god โอ้โหจะแกะหนึ่งตัวคุณผู้ชมกลายเป็นแกะทั้งหมดหกนะฮะเจ็ดนะฮะประมาณหกเจ็ดตัวได้นะฮะซึ่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือความแฟนตาซีนะฮะสำหรับเจ้าตัวหมอกตัวนี้นั่นเองนะฮะ เฮ้ยเป็นแฟนตาซีจริงนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดมันกลายร่างเป็นอย่างเช่นแบบบล็อกอะไรประมาณนี้นะฮะมันจะน่าสนใจมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะฮะสวัสดีเจ้าวัวนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวเกิดนะฮะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมสวัสดีม็อบ โอ้โห คุณผู้ชม เมื่อกี้เราฆ่าตัวไหนวะคุณผู้ชมตัวนี้ป่ะเดี๋ยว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 นี่แน่นี่แน่โอเคแล้วก็นี่นี่แน่นี่ ฆ่าตัวนั้นตัวนี้เกิดนะฮะโอ้โหอะไรมันจะแฟนตาซีในรูปแบบนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเราต้องการขนแกะมากๆเลยนะฮะสวัสดีโอ้โหมีแกะว่ะคุณผู้ชมมีทั้งแกะขาวแกะดำนะฮะมีลักมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับต้องการแกะขาวนี่เน่นี่เน่โอเคคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งตัวนี่เน่นี่เน่โอเคฮะซึ่งตอนนี้เราก็ได้แกะมาสามตัวตามที่เราเนี่ยต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแถวนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วเดี๋ยวนะ ระยะไกลก็ได้ว่ะคุณผู้ชมสวัสดีครับ จากวัวหนึ่งตัวคุณผู้ชม จากวัวหนึ่งตัวกลายเป็นวัวหลายตัวเลยทีเดียวนะฮะอยู่กันเป็นอาณานิคมกันเลยทีเดียวนะ ผมคิดว่าละแวกนี้นะฮะคุณผู้ชมสัตว์น่าจะเยอะมากๆเลยแถวนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห so sad จังเลยวะคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราเบื่อ survival ในการที่เราเดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสร้างบ้านแถวนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยเป็นไงผมบอกแล้วนะฮะมีความแปลกใหม่เรื่อยๆอ่าเดี๋ยวเราขอหาจุดก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมสวัสดีไก่น้อยนายลองไก่ล่างสิไก่ล่างให้เราดูหน่อย โอ้โหคุณผู้ชม หนึ่งตัวนะฮะเกิดมาหลายตัวกันเลยทีเดียวนะครับด้านนู้นมีว่ะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้ก็มีถ้ำคุณผู้ชมโอ้ยแฟนตาซีแฟนตาซีนะฮะเราย้ายมาอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะครับโอเคหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วทำการ craft เป็นในส่วนของ pickaxe ละกันนะฮะคุณผู้ชม The First อยู่แล้วนะฮะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับแสดงว่าข้อความที่มันขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะแบบเกิดได้เร็วมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าอาจจะเกิดเยอะมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมมันมีทั้งหมดสองกรณีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะสวัสดีม็อบแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นพวก monster ในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะมีการกลายร่างหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมโชคดีมันอาจจะไม่มีนะฮะแต่โชคร้ายก็อาจจะชิบหายกันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมโอเคอ่าเอาเป็น pickaxe มานะฮะโอเค genius นะฮะสวัสดีม็อบนายเป็นหรือเปล่านะเพื่อน oh shit เป็นว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เน่นี่เน่นี่เน่แต่ยังโชคดีนะฮะที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะทำให้เวอร์ชันนี้น่ะเวลาโจมตีนะฮะคุณผู้ชมมันจะเหมือนกับว่าโดนเป็นวงกว้างอะไรประมาณนี้นั่นเองนี่เน่นี่เน่อ๋อถ้าเกิดเราสะบัดเร็วในรูปแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าพวกม็อบเนี่ยมันจะไม่เกิดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าการเล่น Survival เนี่ยก็จะมีความยากขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะเออนี่แน่โอเคฮะคุณผู้ชมโอ้ โอ้ โอ้โอเคเราได้ coal มาหนึ่งอันแล้วฮะคุณผู้ชมผมหวังว่านะฮะ torch นี้นะครับมันน่าจะช่วยเหลือเราทำให้ม็อบเนี่ยมันเกิดได้น้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับว้าวแถวนี้โอ้โห ด้านนู้นอย่างเยอะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงนี้มีในส่วนของ coal อ่ะคุณผู้ชมไม่ได้แล้วฮะคุณผู้ชมเราต้องเก็บในส่วนของ coal แล้วก็เก็บในส่วนของเหล็กไปก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการหว่านเก็บในส่วนของเหล็กสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมลงขึ้นมาได้บ้างไม่ได้นะฮะ <laughs> สมน้ำหน้าล่ะเป็นไงล่ะคุณผู้ชมผมบอกแล้วนะฮะไอ้พวกนี้เนี่ยสู้เราไม่ได้อย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้นะฮะเราเก็บเหล็กมาเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มในส่วนของ coal สักหน่อยหนึ่งละกันซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมผมได้ทำการฟาร์มในส่วนของ coal เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและเราลืมไปเลยว่าเราเนี่ยต้องการสร้างบ้านถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนกับว่าพระอาทิตย์เนี่ยเริ่มจะเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเนื้อเราน่าจะน้อยมากๆเลยเดี๋ยวผมจะทำการ craft ในส่วนของขวานสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห หินไม่พออีกคุณผู้ชมขาดแค่บล็อกเดียว <laughs> so sad แท้คุณผู้ชมโอเคได้มาหนึ่งบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการตัดต้นไม้สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้มาทำการสร้างบ้านกันนั่นเองนะครับโอเคได้เนื้อมาสองคุณผู้ชมแถวนี้มีต้นไม้ไหมก็มีอยู่นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าทำไมดูต้นไม้มันน้อยเหลือเกินวะคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำการเก็บต้นนี้ก่อนละกันนะฮะตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณครึ่งวันได้นะฮะคุณผู้ชมก่อนที่ท้องฟ้าเนี่ยมันจะมืดมิดกันนั่นเองนะฮะซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราน่าจะสามารถทำการฟาร์มได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะก่อนที่เราจะทำการสร้างบ้านกันผมขอเลือกเป็นต้นไม้สีขาวแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าเราได้บล็อกไม้สีขาวมานะฮะส่วนต้นโอ๊กเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งด้านบนนี้มีไหมอ่าด้านบนนี้ก็มีคุณผู้ชมเอาไปสักประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมก็คือประมาณสามสิบสองบล็อกนะฮะผมคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการสร้างบ้านขนาดสามคูณสามของเรากันนั่นเองโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาต้นโอ๊กไปด้วยแล้วกันนะฮะตอนนี้มาสิบแปดนะฮะคุณผู้ชมโอเค แล้วก็มีต้นโอ๊กเพิ่มมาด้วยตั้งหกบล็อกนะฮะคุณผู้ชมเป็นยี่สิบห้าแล้วก็เอาต้นนี้ไปด้วยนะฮะน่าจะสักประมาณสองต้นได้นะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเราน่าจะทำการสร้างบ้านได้แน่นอนโอ้โห พื้นที่อะไรมันจะสวยงามในรูปแบบนี้นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราได้ไม้ตามที่เราเนี่ยต้องการเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและผมหวังว่าเหล็กของเราเนี่ยมันน่าจะได้ <laughs> เมื่อกี้อยู่ๆโดนดึงเฉยเลยคุณผู้ชมโอเคได้เนื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะใส่เชื้อเพลิงไปเพิ่มฮะคุณผู้ชมว้าวได้เหล็กมาเยอะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคทำการแปรรูปไปนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการใช้โอ๊กก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโดยที่เราเนี่ยจะทำการสร้างบ้านนะฮะขนาดสามคูณสามนั่นเองนะครับเอ่อเบิบเบิบเบิบนะฮะเราก็ต้องการทุบพื้นใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคหนึ่งบล็อกสองบล็อกนะฮะสามบล็อกนะฮะโอเคได้ area เป็นสามคูณสามในรูปแบบนี้ผมคิดว่าการที่เราเอา survival เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอนะฮะโอเคปึ๊บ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 สวัสดีเป็นไงอยากได้เนื้อเราใช่ไหมล่ะ โอ้โห เกิดกันเยอะเลยคุณผู้ชมโคตรแจ่มแมวนะฮะโอเคโอเคตั้งใจเกิดกันนะลูกๆเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกเริ่มเกะกะนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคฮะคุณผู้ชมเราได้ในส่วนของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคแล้วก็ด้านบนสักหน่อยนึงนะฮะโอเคแล้วก็อันนี้โอเคฮะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้นะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมอุ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมบ้านเราถือว่าเป็นอะไรที่มันจะแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะแล้วก็สร้างอย่างรวดเร็วทันใจนะฮะยังกันหนึ่งห้าเก้าหกกันเลยทีเดียวนะครับ ประตูนะฮะคุณผู้ชมเราจะได้ใช้แบบประหยัดประหยัดนะฮะนี่ประตูสีขาวไปหนึ่ง อี เอ คุณผู้ชมจะได้สวยงามประตูเอาไว้ในรูปแบบนี้ละกันอ่า เรามีการเว้นในส่วนของช่องด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำการใส่กระจกได้นั่นเองเราทำการใส่อันนี้สักหน่อยนึงนะฮะสาม สี่ ห้าใช่ไหมกระจกอันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะใช้แค่สามบล็อกน่าจะเพียงพอนะฮะเท่าที่ผมจำได้นะฮะใช่ไหมผมจำได้ว่ามันน่าจะใช้สามบล็อกนะฮะคุณผู้ชมโอเคระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำการสร้างในส่วนของหลังคาสักหน่อยนึงนะฮะคุณผู้ชมผมลืมหลังคาไปเลยฮะคุณผู้ชมได้มาสิบสองนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเออเราใช้ประตูก็ได้คุณผู้ชม <laughs> เราใช้จุดบั๊กของเกม Minecraft นะฮะคุณผู้ชมโอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะฮะเป็นไงคุณผู้ชม easy นะฮะดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะคุณผู้ชมแล้วเหมือนกับว่าเวลาเนี่ยมันก็เดินไปเยอะมากๆเลยนะฮะทำให้ม็อบเนี่ยอาจจะเกิดเยอะมากยิ่งขึ้นนะฮะโอ้โห เยอะจริงๆคุณผู้ชมผมเชื่อเลยนะฮะได้มาหรือยังคุณผู้ชมโอเคสามบล็อกเรียบร้อยแล้วก็มาทำการ craft เป็นแผ่นเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมแผ่นนี่มันต้องใช้เท่าไหร่นะหกป่ะผมจำได้ว่าหกป่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดสามไม่ใช่ในรูปแบบนี้นะฮะแต่ว่าช่างมันฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราไม่มีเวลามากพอที่เราจะมานั่งทำอะไรแบบนั้นแล้วผมขอทำการ craft ในส่วนของอุปกรณ์สักหน่อยนึงนะฮะด้วยความที่ว่าเรามีเหล็กเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับเอาเป็น pickaxe นะฮะแล้วก็เอาเป็นดาบไปนะครับโอเคขอเป็นหมวกแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีนะครับโอเค successful ฮะคุณผู้ชมอันนี้ได้มาเพิ่มหนึ่งอันนะฮะอีกแค่อันเดียวฮะคุณผู้ชมอีกแค่หนึ่งอันเท่านั้นโอเค genius นะครับหลังจากนั้นทำการสร้างเตียงนอนฮะคุณผู้ชมจะได้ไวๆโอเคฮะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามีสิ่งที่เราเนี่ยต้องการเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องการกระจกหนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะฮะแล้วก็สองโอเคแล้วก็เอาเตียงนอนมาวางไว้โอ้ เป็นไงคุณผู้ชมการเอาชีวิตของเราภายในคืนแรกนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเหมือนกับว่าทั้งม็อบนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทั้ง monster เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะเท่ากับว่ามันจะเกิดทั้งหมดเลยนะฮะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเศร้าคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะนำการ craft เพิ่มนะฮะโอเคได้ torch เพิ่มไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลงไปโซโล่กันต่อนะฮะวันนี้มันยังไม่หนำใจฮะคุณผู้ชมเนื้อเนื้อเนื้อเหมือนกับว่าเนื้อเราจะไม่มีมากนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอทำการเก็บโคเพิ่มสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะเราจะได้มีเชื้อเพลิงโอเคเอาสักบล็อกแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนสักหน่อยนึงนะฮะคุณผู้ชมเราจะได้ทำการเอาเนื้อขึ้นมาเผากันนั่นเองนะครับสวัสดีเนื้อโอเคฮะคุณผู้ชมเอาเนื้อแกะเข้าไปใส่แล้วกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับหลังจากที่เราทำการเผาเนื้อเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดี creeper คุณผู้ชมคิดว่า creeper เป็นไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสำหรับ creeper นี่มีแค่สองอย่างเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดไม่ปล่อยให้มันระเบิดนะฮะคุณผู้ชมเราอาจจะต้องเจอกับ creeper เยอะ โอ้ my god สวัสดีโอ้โห เอ้ยยิงกันเองว่ะคุณผู้ชมยิงกันเองว่ะเราปล่อยให้มันยิงกันเองกันดีกว่านะฮะจะได้ง่ายๆอย่ายุ่งกับผมนะครับพี่ผมแค่มาดีนะผมแค่มาหาแร่เฮ้ยมันยิงกันเองจริงนะคุณผู้ชมเอาจริงแล้วนะฮะโคตรแจ๋วนะฮะ genius นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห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 นี่เนี่ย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 โอ้โห ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้โห ไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชม
Nope.
สำหรับการเอาชีวิตของเราภายในถ้ำนะฮะผมคิดว่าการเรามีในรูปแบบนี้ไม่น่าจะไหวจริงๆฮะคุณผู้ชม ขึ้นมาปั๊มอาหารก่อนละกันนะฮะสงสัยผมอาจจะต้องเป็นเอ่อ farmer นะฮะคุณผู้ชมที่รักสุขภาพนะฮะกินเนื้อนะฮะกินพวกผักอะไรประมาณนี้นะฮะไม่สามารถจะทำการลงถ้ำได้จริงๆฮะคุณผู้ชมเพราะถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยผมคิดว่าเราก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้นนะฮะแต่ว่าตรงนั้นมันมีเหล็กอะคุณผู้ชมผมอยากได้เหล็กตรงนั้นมากๆเลยนะฮะนั่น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 ตรงนั้นนะตรงนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาว่ะคุณผู้ชมมันมาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บหนึ่งทีสองทีโอเคคุณผู้ชมโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องฆ่าพวกมันให้ได้ฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดผมฆ่าได้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะปลื้มปิตินี่เน่นี่โอ้โห โอ้ ไม่ไหวอยู่ดีคุณผู้ชมคือมันเกิดขึ้นมาเร็วมากนะฮะด้วยความที่ว่าเวลาเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมทำให้เวลาเราเจอไปหนึ่งตัวปุ๊บมันเกิดขึ้นมาเร็วแล้วก็เยอะมากๆเลยนะฮะแบบเนี้ยคุณผู้ชม นี่คือถ้าเกิดเราสายไปสายมานี่คือแบบว่าเยอะมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าภารกิจของเราภายในวันนี้นะฮะค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ไม่มากนั่นเองนะครับในเรื่องของการลงเหมืองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้แวะตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะฮะโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย